ประเทศไทยไม่เคยขาดกษัตริย์เลย ไม่เคยขาดสถาบันพระมหากษัตริย์เลย พวกเราคนไทยก็ได้รับ ความเมตตาแล้วก็ได้รับ อานิสงส์จากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พระองค์ท่านทรง ดูแลปกป้องสังคมไทยมาตลอด ถ้าเราเทียบเคียงกันจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างพระมหากษัตริย์สถาบันกษัตริย์กับนักการเมืองเนี่ย ต่างกันเยอะครับ พระมหากษัตริย์พระองค์ท่านทรงคิดว่าแผ่นดินไทย เป็น แผ่นดินของพระองค์พูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบกับ เราเนี่ยหน้าคือหน้าพ่อแม่เฮาหน้าเฮาโฉนดเป็นของเฮาเราต้องปกป้องนั่นคือความคิดของพระมหากษัตริย์พระองค์ท่านเองคิดว่าแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินของ พระองค์เป็นแผ่นดินที่ต้องปกป้องไว้เพื่อประชาชนทุกคนไม่ได้ปกป้องไว้เพื่อตัวเองส่วนนักการเมืองมาแล้วก็ไปแสวงหาประโยชน์ทำผิดกฎหมายแล้วก็หนี หนีไปแล้วก็ไปไม่รอด ก็กลับเข้ามา ไม่ใช่เฉพาะยุคนี้นะครับในยุคของจอมพลถนอมเนี่ยปฏิวัติยึดอำนาจประชาชนไม่ยอม สิบสี่ ตุลาเข็นฆ่าประชาชนต้องอยู่ในประเทศไทยไม่ได้หลบหนีไปต่างประเทศ แต่อยากกลับประเทศถึงขั้นต้องโกนหัวบวชเป็นเณรน่ะอาศัยศาสนากลับเข้ามาในยุคก่อนนั้นนะเพราะกระทำไม่ดีต่อประชาชนมายุคนี้ก็เหมือนกันทุจริตคอร์รัปชันเยอะแยะไปหมดครับเราก็เห็นเห็นกันอยู่นั่นคือนักการเมือง นะครับไม่ได้จริงใจซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน กับประชาชนเหมือนกับพระมหากษัตริย์